โอเคทุกคนคุณกำลังอยู่กับลีตงเฮียในช่อง Awake นะครับ และนี่คือ Roblox ใน map Ultimate Tower Defense นั่นเองนะฮะ แบบนี้ มีความเกี่ยวเนื่องกับอะไรกับไททัน Attack on Titan หรือเปล่า อ่ะ มาดูกันนะฮะ แบบนี้เป็น map ที่ มีความเขาเรียกไงเป็นเกมสไตล์ป้องกันฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่ ลุย เริ่มเกม ที่เมือง มา ใครที่ชอบเกมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใน YouTube Awake รวมไปถึง Facebook Page Awake Game นะครับ แล้วก็ติดตามกันได้ใน TikTok เราจะมีการ ลงคลิปสั้นไว้ให้นะครับ เป็นไฮไลท์ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เล่นแบบง่ายให้ดูก่อนละกัน แบบนี้นะครับ จัดมาก่อนเลย Iron Man มา แล้วก็ตุยด้วยตัวนี้ มา ลุยก่อนเลยดีกว่า โป๊ะเชะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวนะ แย่ซะละวัยรุ่น ยิงไปก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้ต้องขายไปก่อนนะฮะ ไม่ไหว โอเค ตอนนี้เรามีไอรอนแมน2ตัว ศัตรูมาเป็นคลื่นนะฮะ นี่คลื่น 2/20 เท่ากับว่าเราต้องรับมือถึง20คลื่นเลยทีเดียว ไม่ธรรมดาเลยวัยรุ่น เราต้องเอานี่มาแล้วครับ วันพีซมาแล้วฮะนี่ ลูฟี่ เอาละครับตอนนี้ลูฟี่มาตองนี้ ได้ไหมเนี่ยแถวๆนี้ยังไงดีสิอ่ะมา ต่อยไป โอ้แย่ละ แย่ละ ลูฟี่ต่อยไปโอเค จัดไป ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับผมจะอัพตัวนี้ก่อน โอเคเราสามารถอัปเกรดได้นะครับไอรอนแมนตัวนี้ยิงแรงขึ้นฮ่าฮ่า เราเดินออกมาตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้ศัตรูมามากขึ้นนะครับขึ้นที่4แล้ว แต่ยังไหวอยู่ การยิงศัตรูให้ตายนะครับเราจะมีเงินเพิ่มนะครับโอเค มา เอานี่มาวางไว้ฮ่าฮ่า จัดไปวัยรุ่นนี่ช่วยกันยิง กระจุยอะช่วงนี้ ยิงให้กระจุย ไม่ปล่อยให้รอดไปได้สักตัวเดียวอุ้ยข่าวนี้คืนที่5มาละรู้สึกว่า จำนวนคนมันเยอะขึ้นนะครับทุกคน เอาละ ตอนนี้ต้องไอรอนแมนมาช่วยฮ่าฮ่า ตรงนี้แล้วกัน แจ๋วไปเลย อัปเกรดนิดหน่อย ได้ไหมยังไม่ได้ เราไม่มีเงินพอฮ่าฮ่าจนนั่นเอง อะไรมาจนขนาดนั้น บ้าบอนะจอจี้ เอามาตู้ไว้ก่อนช่วงนี้ อัปเกรดไป ได้ไหมปึ๊บเรียบร้อย ไม่ได้ งานงอกสิจ้าวัยรุ่น อันนี้ดีกว่าตรงนี้โป๊ะเชเอาให้ วงกลมนี้จะเป็นอาณาเขตในการจู่โจมนะครับในการโจมตีของแต่ละคน จัดไป อัปเกรดอีกทีหนึ่ง สุดยอด ตอนนี้ถือว่าเรายังทำได้ดีนะครับ พร้อมแล้วทุกคน มาเลย จังหวะแบบนี้แหละวัยรุ่น เอาแล้วตอนนี้ อ้าวอัปเกรดทีนึงโป๊ะเช็คเข้าให้ ระยะการยิงรุนแรงครับตอนนี้ฮอกอายคืนที่16แล้วครับ เรามาถึงคืนที่16กันแล้วครับเด็กๆยังไม่ปล่อยให้รอดนะฮะตอนนี้ปล่อยรอดไปตัวเดียวพลังหายไปครึ่งเลย โถเอ้ยงานงอก มา โอเค เจ้าตัวนี้โอ้ถึกอะ มา อัปเกรดไปบึ้มก็ให้ ไหวไหมเนี่ยสู เฮ้ย ไม่มันไม่พลังไม่ค่อยลดเลยอะ โหดมากแต่ละอัน โหดจริง โหดจริง โห อะไรเนี่ย มันไม่ลดเลย บาบอที่สุด โอ้โห อะไรกันเนี่ย หรือว่าเราจะแพ้ แย่แล้วเอื้อตายครับ เรามาถึงคืนที่18เท่านั้นนะครับ โอ้แย่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองใหม่อีกทีแล้วกันทุกคน แย่แล้ว เอาใหม่อีกทีนะครับ รู้สึกว่า ครั้งนี้เราจะวางแผนพลาดกันไปหน่อยนึง แต่ตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่แล้วขอดูหน่อย แล้วก็เราสามารถซื้อไข่ได้ใช่ไหม น่าจะได้ไข่ดีนะครับลองดูก่อนโป๊ะเชะ เรามีตังค์เท่าไหร่เนี่ย บ้าบอที่สุดมีไม่พอนะจอจี้ ไป งั้นเราลุยกันแบบนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคน ลุยแบบเดิมๆนี่แหละเราไม่มีตัวแลเลยครับ ทำยังไงดีล่ะสิ เอาอีกสักทีหนึ่ง ตอนนี้ หรือต้องมีการดึงเชงหรือเปล่า ผู้เล่นพร้อมแล้วเอาแล้วครับ ลูฟี่ เอาลูฟี่มาเก็บตรงนี้ดีกว่า โป๊ะเชะเขาให้ ระยะการต่อยถือว่าดีหรือเปล่า โอ้โหไม่ต้องถึงลูฟี่ครับตอนนี้ คืนที่3มาแล้ว ลูฟี่ต่อยไป ลูฟี่ต่อยตรงนี้ อ๋อ อัพอยู่นี้ ต่อยไป โอเค มาแล้วตอนนี้ลูฟี่ต่อยไป โอ้โหลูฟี่ต่อยเก็บงานได้ดี น่าจะแจ๋ว เอาละลูฟี่ถือว่าเก็บงานต่อยได้ดีนะตอนนี้ เอาละยังไงดีฮอกอายมาดีกว่าฮอกอายนี่โอ้โหสุดยอดไปเลย จังหวะนี้แหละฮอกอาย จัดว่าแจ่ม ลูฟี่นี่เก็บตามมุมเลยนะตอนนี้ จัดลูฟี่เก็บตามมุมเลย จัดว่าแจ๋ว เอาละครับ ตอนนี้มันมาแล้วคืนที่5ใจเย็นๆน้องเอ๋ย ยังไม่ปล่อยรอดนะครับตอนนี้ จัดลูฟี่เก็บตามมุมนี้ก่อน ปึ๊บเขาให้โอเค ไม่ธรรมดาจัดให้โหลูฟี่เก็บหมดเลยตอนนี้ ลูฟี่เก็บตามนี้โอเค โอ้ไม่ได้แล้ววางเอสบนหอคืออะไรอะ อะไรคือวางเอสไว้บนหอคอย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจวัยรุ่น โอเค ดักไว้ก่อนตอนนี้ เอาแล้วตอนนี้ เด้งอีกทีนึงปุ๊บเอานี่ดีกว่าฮอกอาย ฮอกอายมอกกันนี ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้น่าจะดีนะโอเคฮอกอาย มา อัปเกรดกันก่อนดีกว่าตอนนี้ทุกคนอัพไม่ได้อีกเวรกรรมงานงอก ตอนนี้ต้องพยายามนะครับ เอาไงดีเนี่ยตรงนี้อย่างนี้ดีกว่าไม่มีประโยชน์ตรงนี้ตรงนี้ได้อยู่นะปึ๊บโอเค ไปลุย ตอนนี้คือที่8แล้วทุกคน เอาแล้วตอนนี้ ซ่อนลูฟี่ไว้อีกหนึ่งตัวตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมอีกนิดนึง เดี๋ยวนะซ่อนลูฟี่ตรงนี้ได้เปล่านะโอเคไม่ได้ด้วย แย่แล้วทุกคน เอาแล้วตอนนี้ฮอกอายอัพก่อนตอนนี้ นี่อัพด้วยโอเค อันนี้ก็อัพด้วยมาอัพไม่ได้ละตังค์หมดงานงอกส์ ลูฟี่เก็บงานหน่อย ลูฟี่เก็บตรงนี้ ได้ไหมไม่ได้อีกโอ้โห คือต่อไปมาแล้ว งานงอกส์ โอเค มาลูฟี่ อัพไม่ได้อีกตอนนี้ ลูฟี่เก็บงานเดียวช่วงนี้ โอเคถือว่าดี ตอนนี้อัพอย่างเดียวนะครับ200ปุ๊บอัพ200ปุ๊บอัพ จัดว่าแจ๋ว มาอัพเกรด มา ลูฟี่ต่อยอย่างเดียวนี้ไม่ต้องคิดเลยเยอะ ต่อยอย่างเดียวครับลูฟี่ต่อยแรงครับตอนนี้โอ้โหใช้ได้ กระจุยฮะช่วงนี้ มา อัปเกรดได้หรือเปล่า200แล้วโอเคอัปเกรดต่อย ยุบยิบยุบยิบมาแล้ว อัปเกรดทีนึงโอเค นี่อัพด้วย โอเค คืนที่ไหร่ละ12แล้วทุกคน แล้วไงตอนนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้ มันตัวอะไรเนี่ยโอ้ยพลัง HP นะ 5,600 บาบอนะจอจี้ โอ้ยยิงเดียวนี้ ระยะการยิง ยิงไป อัปเกรดไปโอ้ยไอรอนแมนยิงปุ้งเขาให้ ในไว้ก่อนไอรอนแมนยิงโป้งโป้งไม่น่ารอดครับตัวนี้ เอาครับไม่น่ารอด โอเค เอาแล้วตอนนี้ อัพไปอัพไม่ได้อีก เงินสดไม่พอ โอเค เงินสดพอยัง เงินสดพอยังเงินสดพอแล้วเอาอัพไม่พออีก อัพได้ไหมอัพ500เลยเหรอ เดี๋ยวอันนี้อัพอันนี้อัพอันนี้ครับทุกคน โหดมาก ตอนนี้คืนที่14แล้ว โอ้ยเจ้าตัวนี้โหดเหมือนกัน มา ตรงนี้ได้ไหมนี่ไงอัพด้วย200เป็นไงล่ะสุด ยิงอย่างเดียวนี้โอ้โหไอ้เจ้าตัวนี้ตั้ง พลังมันเยอะจังเลย ทุกคน พลังโคตรโหด โอ้ยแต่โหดจริง โหดจริงโหดจริง โหดจริงโหดจริง รอดไหม รอดดิ รอดไหมได้อยู่ รอดไหมได้อยู่ ได้นะโอ้โหโอเค จัดว่าแจ๋ว แล้วตอนนี้ มันละครับ มันละพะยะค่ะ มันละพะยะค่ะ โอ้ยตรงนี้เราไม่ได้ตุยมันมาเลยอะตายแล้ว ทำไงดีเนี่ย เราไม่ได้อัพตรงข้างหน้าไว้เลยครับทุกคน แย่แล้ว เรามาจุกที่ตอนปลายหมดเลย ก็เลยไม่ได้ตัดกำลังมันเลยนะครับทุกคน แย่แล้วไอ้เจ้าตัวเหลืองนี่โหดด้วย เอาแล้วตอนนี้ยังไงดีลูฟี่ลูฟี่ไหนทำไงลูฟี่เอาไม่ได้แล้ว โอ้โหอุ๊บโอ้โหไม่ได้ได้อะโอ้โห ยังได้อยู่ เฮ้ยโอเค ยังได้อยู่ทุกคน โอเค โอ้แย่แล้วทุกคน มาอัพไว้ก่อนอัพไม่ได้ตังค์ไม่พอ อัพไปก่อนได้แล้วตอนนี้ โอ้ยเจ้าตัวนั้นมาโหดอะ ลูฟี่จัดการหน่อย มา อัพไปอัพไม่ได้อีกโอ้ยบ้าบอแล้วจอจี้ โอ้ยโหด อัพลูฟี่ได้ไหม ลูฟี่อยู่ตรงนี้ได้ไหม ลูฟี่มาต่อยหน่อยโอ้ไม่ได้อีกงานงอก ไม่ได้อีกโอ้โหแต่ละตัว เอาครับยิงตอนนี้โอ้โหยิงกระจุย อัพด้วยโอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลยทุกคน ฮ่าฮ่า ยิงเงินกระจุยช่วงนี้ มาอัพ กระจุยครับ ไม่ปล่อยให้เข้าไปได้อย่าให้ปล่อยให้เข้าไปได้อ้าว ป้องกันสุดชีวิตไอ้เจ้าด็อกเตอร์ตัวนี้อันตราย อะไรเดี๋ยว เคลียร์ได้นะ เฮ้ยสุดยอดไปเลย คืนตัดแผนพร้อมแล้วอัพไปครับตอนนี้ ไม่พออีก ลูฟี่อัดก็ได้ อัดตรงนี้ได้ไหมไม่ได้อีก ตรงนี้ก็ไม่ได้โอ้โหงานงอก อัพไปไม่ได้อีก ตังค์ไม่พอครับทุกคน อุ้ยแย่แล้ว อะไรเนี่ย นี่คือที่20นี่คือขึ้นสุดท้ายใช่ไหม เราทำได้เปล่า มา เดี๋ยวนะทำไงดีอะ หวังว่าทนได้นะ ทุกคน มาเอา จัดไป ว้าย ยิงเดียวตอนนี้ โหน่าจะผ่านนะครับทุกคน ไม่ธรรมดาเลย สุดยอดนะฮะในที่สุดก็ผ่านจนได้นะครับโอเค ได้ทองมาอีกบวกร้อยบวกเท่าไหร่นะบวก338ทองนะครับสุดยอด226ศัตรูที่โดนทำลาย teleport กลับไปครับ นี่ประมาณนี้ถือว่าแก้แค้นสำเร็จนี่ โอเคประมาณนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับตอนแรกแพ้แต่ว่าเกมหลังแก้แค้นสำเร็จ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe เช่นเดิมนะครับ YouTube Awake รวมไปถึง Facebook Page Awake Game แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับใครอยากจะเล่นตามหรือว่าจะ add เพื่อนหรือจะคอมเมนต์อะไรมาก็ได้เลยนะฮะตามอัธยาศัยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
Judgment Night of.